มัน
มันไม่จำพัดเอง
เออ มันไม่จำพัน เออ เอาเลย
นายกครับ ขอให้ท่านช่วยหน่อย ยางมัน 3 โล 100 มันไม่ค่อยพอรายจ่าย ลูกไปโรงเรียน สมุดวัดเขียนก็ไม่ได้ ดินสอก็หาไม่ ยางลบก็ไม่มี นายกครับ ขอให้ท่านช่วยที ยิ่งตัดยางยิ่งเป็นหนี้ เมียก็หนีเพราะเบี้ยไม้ ถ้าไม่มีลูกผมคงจะผูกคอตาย ไม่รู้อีพึ่งทางไหน จึงร้องเพลงไปอ้อนวอนนายก ต่อเช้าไฟแนนซ์เขามายึดรถ ข้าวสารก็หมด มันแสนรันทดหูจี คนน้องขี้ไหลจะไปหาหมอเบี้ยก็ไม่มี ไม่รู้อีทำพรือดี ได้กินแต่ยอดชุมโพ นายกครับ ขอให้ท่านช่วยบ้าง ให้สงสารคนตัดยาง ลงตากลางเที่ยงคืนว่า ถ้าท่านไม่ช่วย ผมคงม้วยมรณา ไม่ได้โล 100 ผมก็ไม่ว่า ได้ 85 ก็ยังดีกว่า 3 โล 100
85
เอาเท่ที่